ถือศีล5นะฝึกใจให้สงบ เคล็ดลับ อยู่ที่เลือกอารมณ์ที่เหมาะกับตัวเอง เหมือนเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเราเอง แล้วเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นด้วยใจปกติ เดี๋ยวมันสงบเอง ถ้าจะให้จิตตั้งมั่นก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน แล้วก็คอยรู้เท่าทันจิตตัวเอง จิตไหลไปไหลมาคอยรู้ไว้ จิตจะตั้งมั่น จิตตั้งมั่นแล้วก็มาแยกขันธ์ดู จริงๆถ้าจิตตั้งมั่นพอนะขันธ์แยกอยู่แล้ว สติระลึกรู้ลงในขันธ์ห้าตัวไหนก็ไม่มีเราทั้งนั้นนะ รู้บ่อยๆจนจิตยอมรับความจริงก็เป็นพระโสดาบัน เอาแค่นี้พอนะ ใครได้โสดาแล้วค่อยมาเรียนต่อ เบรกประเดี๋ยวแก่แล้ว พูดต่อกันนานๆเหนื่อย ครูบาอาจารย์นะพออายุเยอะๆบางทีถ้าเทศ20 นาทีแหละ